สวัสดีครับ มื้อนี้มาขึ้นผ้าครับ ขึ้นผ้าป่าโสม เตรียมจะปลูกโสมครับผม นี่วิธีการขึ้นผ้าเด้อครับเด้อ เบิ่งเอา เดี๋ยวผมตั้งโทรศัพท์ไว้นี่เด้อ อากาศก็หนาวครับมื้อนี้ครับ ติดลบ 2 องศา ขึ้นผ้าฮ้านโสมครับ เดี๋ยวผมจะให้ถ่ายเบิ่งตอนวิธีการมัดผ้าครับ นี่ยังไง เอาดึงใจ
อัดวิดีโอเด้เพิ่นลงยูทูบเด้ บอกเขาเนี่ยขึ้นผ้าทรงโมเดิร์นเด้นี่
นี่ครับ ระยะทางผ้า
ขึ้นผ้าทรงโมเดิร์น
ถือไม้บ่ทันขึ้นครับ ฝั่งนี้ นี่ครับ จักหนาวบ่หนาวก็ครับพี่น้องมาเบิ่งเอา เจ้าว่าผมอยู่ตัวเด้อ เบิ่งเด้อ น้ำแข็ง นี่ครับ น้ำแข็งครับ ละลายอยู่ เอา รอแป๊บหนึ่งครับ ครับผม นี่ก็คือวิธีการมัดครับ ใส่ลวดมัดครับ ล็อกหัวไว้ในตัว
นึง มึงเกี่ยว มึงเกี่ยว
ล็อกหัวไว้ในตัวนึง
ต้องมึงเกี่ยวดิ
นี่ครับ นี่มาถึงแล้ว วันนี้เขาก็จะใส่ไม้หมู่นี่ครับ มันจะมีไม้ทับผ้าไว้กันลมอีกทีหนึ่ง นี่ จังเพิ่นกำลังเอาขึ้นอยู่นี่ ขึ้นท่าก็ได้จอดตัวหนึ่ง นี่ครับ เพิ่นกำลังมัดอยู่ นี่ก็กะว่าน้ำตกลงใส่ลง พี่น้อยขึ้นอีกตัวหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวผมขึ้นอีกตัวหนึ่ง ขึ้นเลยจ้อย มาตัวนี้เฮา เอาส่ำนี้แหละครับ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ จะได้เฮ็ดคลิปหน้าให้เบิ่งอีก วิธีการปลูกโสมครับผม
ครับเด้อ